สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครอบครัวตัวอ้วน รายงานสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดเชียงราย ประจำวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ระลอกเมษายน ตั้งแต่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ป่วยรายใหม่วันนี้จำนวน สิบเจ็ด ราย จากระบบเฝ้าระวังและการให้บริการจำนวน สิบเจ็ด ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมจำนวน สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย ติดเชื้อในจังหวัด สามร้อยสามสิบหก ราย ติดเชื้อจากต่างจังหวัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ราย หายแล้ว สามร้อย ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย แยกโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก ราย โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์แม่ฟ้าหลวง จำนวน เก้าสิบเอ็ด ราย และโรงพยาบาลเอกชนจำนวน เจ็ด ราย ผู้ป่วยยืนยันแยกรายอำเภอ อำเภอแม่สาย จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ราย พบเพิ่มเติมวันนี้ ห้า ราย อำเภอเมืองเชียงราย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย พบเพิ่มเติมวันนี้จำนวน สอง ราย อำเภอพาน จำนวน หกสิบสาม ราย อำเภอเวียงป่าเป้า จำนวน ยี่สิบห้า ราย อำเภอป่าแดด จำนวน สิบแปด ราย พบเพิ่มเติมวันนี้จำนวน ห้า ราย อำเภอเชียงของ จำนวน สิบสาม ราย พบเพิ่มเติมวันนี้จำนวน ห้า ราย อำเภอแม่สวย จำนวน สิบสาม ราย อำเภอแม่ลาว จำนวน สิบสอง ราย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จำนวน สิบเอ็ด ราย อำเภอแม่จัน จำนวน สิบเอ็ด ราย อำเภอเทิง จำนวน หก ราย อำเภอเชียงแสน จำนวน ห้า ราย อำเภอพญาเม็งราย จำนวน สี่ ราย อำเภอดอยหลวง จำนวน สาม ราย อำเภอขุนตาล จำนวน สาม ราย อำเภอเวียงแก่น จำนวน สอง ราย และอำเภอเวียงชัย จำนวน หนึ่ง ราย ในช่วงสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขอความร่วมมืองดการสังสรรค์ การรวมตัวกัน เว้นระยะห่าง ล้างมือบ่อยๆ เพื่อป้องกันและลดการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อแพทย์และคนที่คุณรักด้วยครับ ขอบคุณครับ